งั้นก็ตาพวกเราแล้วนะ
แรงร่าง
แรงร่าง
Kamen rider
ถ้าหยุดฉันได้ก็เอาเลย มาลุยกันเลยคิโด
ครับผม
ฮึส
ห้า
โฮ
ชา
โย
ยา นี่นะ
โอ้ยแกเป็นใครฉันเป็นใครงั้นเหรอ
ฉันกันน่ะ
มาสไรเดอร์ดีเคด จำใส่สมองเอาไว้ซะ เออฮะ โอ้ คงได้เวลาแล้วสินะชินจิ มาลุยกันเลย
ขอมา งั้นจัดให้
งั้นเจ้าลูกสมุนของฉันก็ต้องลุยเช่นกัน
การทำไมตายทำงาน เอ๊ะ การนั่นมัน เย้ย บ้าไปแล้วแน่ๆเลย
ตรงมาทางนี้อ้าเชื่อ
ย่า
อ่า
อ๋อ
เออ ชินจิมาลุยกันเลย
เอาเลยงั้นเหรอ
ファイナルフォームライド。
เอ๊ะ นี่มัน
รำคาญโว้ยไปลงนรกซะเถอะอย่ามัวลังเลสิ
อ่าเดี๋ยวสิคุณซึคาสะเอ๊ะการเจ็บอ้าวนี่มันอะไรกัน มังกรงั้นเหรอ
จัดการไอ้สองคนนี้ซะ และความยุติธรรมจะมาหาฉัน เฮ้ย เจ้า เจ้า พระเจ้า
เชี่ย
เจ้า จ้า
ชา
เจ้า
ฮึบเชี่ย
พระเจ้า
มาแล้วคุณซึคาสะโอ้ยนี่นะฮ่า
นี่แหละ กันก็มารุยกันเลยไม่ตาย
การทำไม
ริวคิ
ฮึชา
อิโด
หา
เอออะไรกัน
อาชิบ
เฮ้ยจ้า อย่า ฮ่า อย่า อ่า ปิดจับสัก
เย้ยเฮ้ยจบสักทีนะ
ไอ้เหี้ย ครินตัวเองสัตว์เลย